แรลลี่มาแล้วครับ
ณ เมืองใหญ่ที่วุ่นวายมีชิวาวาตัวน้อยชื่อ แรลลี่ แรลลี่เป็นสุนัขที่ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ เขามักจะฝันถึงการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ เหมือนในหนังสือที่เจ้าของของเขาอ่านให้ฟังเสมอ วันหนึ่งในขณะที่เจ้าของของแรลลี่กำลังยุ่งอยู่กับการทำงานแรลลี่ก็แอบหนีออกจากบ้านเขาออกสำรวจเมืองใหญ่ ด้วยความตื่นเต้นทุกสิ่งทุกอย่างดูใหญ่โตและน่ากลัวสำหรับชิวาวาตัวเล็กๆ อย่างเขา แรลลี่ได้พบกับสุนัขตัวใหญ่ชื่อบิ๊ก บิ๊กเป็นสุนัขที่ดูน่ากลัว แต่จริงๆ แล้วใจดี บิ๊กเล่าให้แรลลี่ฟังถึงการผจญภัยของเขาในเมืองใหญ่ และสอนแรลลี่ถึงวิธีการเอาตัวรอดทั้งสองตัดสินใจที่จะออกผจญภัยด้วยกัน พวกเขาเดินทางผ่านป่าเขาที่รกทึบเต็มไปด้วยสัตว์ป่าสัตว์มีพิษมากมาย หลายชนิด พวกเขาได้เผชิญกับความน่ากลัวของผืนป่าและสัตว์ร้ายๆเหล่านั้น เขาเดินเที่ยวจนเพลิน และหลงทางกลับบ้านแต่ก็ได้พบกับแมวป่าตัวหนึ่งที่เข้ามาหาและพูดคุยกันอย่างเป็นมิตร และในที่สุดเธอช่วยแรลลี่และบิ๊กหาทางกลับบ้าน ระหว่างการเดินทางแรลลี่ได้เรียนรู้มากมาย เขาเรียนรู้ที่จะกล้าหาญเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือผู้อื่น และเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในตัวเองแม้ว่า เขาจะเป็นชิวาวาตัวเล็กๆ แต่เขาก็สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ในที่สุดแรลลี่บิ๊กและมิวก็เดินทางกลับมาถึงบ้านของแรลลี่เจ้าของของแรลลี่ดีใจมากที่เห็นเขาปลอดภัยแรลลี่เล่าเรื่องการผจญภัยของเขาให้เจ้าของฟังและเจ้าของก็ภูมิใจในตัวแรลลี่มาก แรลลี่รู้ว่าการผจญภัยของเขาเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เขายังมีเรื่องราวอีกมากมาย ที่รอให้เขาไปค้นพบ และเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิต